สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ ปังไม่ปังกันไหมเนาะได้ดูกันไหมนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะมีสี่ลาวเช้านะคะ เป็นแนวทางรวมๆค่ะ ทุกคนนะคะ แป๊บ เป็นแนวทางรวมๆแล้วก็ เป็นหลายของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาอาจารย์ปัญญาก็มีกลุ่มมีกลุ่มแนวทางอยู่นะคะ ใครอยากเข้านะคะ ก็ทักอาจารย์ไปได้นะคะ ทุกคนทักบอกอาจารย์ได้เด้อใครอยากเข้าเด้อค่ะว่าสันเนาะเพราะว่าแอดไม่กล้าเอาเออโค้ดไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาลงนะคะแอดกลัวช่องปลิวนะคะ ทุกคนนะคะ กลัวช่องปลิวนะคะ เกี่ยวกับพวกกลุ่มพวกยังจังสีนะคะเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ ทักบอกอาจารย์ได้นะคะ ทักบอกอาจารย์ได้บางท่านสอบถามเนาะอาจารย์มีกลุ่มบว่าสันมีนะคะ อาจารย์ปัญญาก็มีกลุ่มนะคะ แต่ว่าของเรานี่ลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ลงให้ดูเรื่อยๆ เอาลองดูนะคะ เป็นแนวทางรวมๆค่ะ ทุกคนนะคะ แนวทางรวมๆไว้ไปหลายกลุ่มหลายสิเมาเลขด้วยค่ะ <laughs> อ่ะช่องของเราก็ลงให้ดูตลอดนะคะ ลงให้เรื่อยๆ อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ ตามภาษานะคะ ทุกคนนะคะ โอ้แอดก็เมาเลขแล้วล่ะค่ะ เอาดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไปแนวทางไหนกันบ้างเนาะนะคะ เอาอันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ทุกคนแนวทางเล่นทั้งวันสี่เราเช้าเล่นทั้งวัน มาดูกันนะคะลาวพัฒนานะคะ มันจะเข้าของวันที่ยี่สิบเก้านะคะ หรือมันจะไปของวันใหม่วันที่สามสิบนะคะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะว่า <laughs> ลุ้นแล้ววะเอาถ้ามาตัวนี้มันก็มีสองห้าได้นี่สองห้าจะมาตัวเก่าบ่สองหกสองห้านี่ก็เลขพศนะคะพศก็น่าติดไว้ค่ะน่าติดไว้นะคะอ่ามาดูกันนะคะ อาจารย์ปัญญาก็เด้งเลยนะคะ ให้หนึ่งเก้านะคะ ให้หนึ่งเก้ามาหนึ่งหกนะคะ หวยนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสวยนะคะ หวยหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่เนาะสี่หกศูนย์เก้าสามนะคะ ดาวปกนะคะ เมื่อคืนนี้โดนตัวปิดนี่เก้าสามนะคะเก้าสามโดนตัวปิดนะคะ เพราะว่าแอดหยอดไปยุนะคะ นี่แหละแอดศูนย์ค่ะ <laughs> ดาววีมันน่าโมโหมากนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันชอบมีเลขปิดนะคะ มาเลขปิดตลอดเลยเนาะทุกคนนะคะ โอ้ยมาเด้อมากินกุ้งกินหยังปีใหม่นะคะ อาจจะตอบล่าช้าหน่อยนะคะ แนวทางล่าช้าหน่อยเพราะว่าอุ้ยแอดกับ <laughs> ทำไม่ทันนะคะ ทุกคนเขาฉลองปีใหม่กัน เป็นยังไงเนาะเดินทางกลับบ้านกันหรือยังนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีปีใหม่อ้าวสวัสดีมันทุกคลิปนี่แหละค่ะ ทุกคนนะคะ กว่าจะถึงปีใหม่นะคะ พวกเจ้าได้ยินข่อยสวัสดีเมิดมือเมิดเว้นนี่ละเอาจะเข้าดาวแล้วได้ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งสองโอ้อีกหลายมืออยู่ตอนนี้ บ่ บ่เป็นหยังค่ะเอารวยลาวนะคะ วันนี้รวยลาวพัฒนามาตัวไหนก็มาบอกแอดด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาแอดกับสีนี้ละอัดคลิปนี้เสร็จนะคะ ก็จะหนีแล้วค่ะหนีไปผุนแล้วหนีไป สันเบียร์เลยค่ะ อาเดนนะคะ วันที่สามสิบนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นี่คือสี่ลาวเช้าของเรานะคะ อ่า ลาวเอ็กนะคะ ลาวเอ็กสันติภาพประชาชน ประตูชัยนะคะ อันนี้คือตั้งเริ่มตั้งแต่ตีห้าเลยเนาะ อันนี้ก็สายสอยดาวนะคะ คืนนี้นะคะ ยังไม่เปลี่ยนเวลาเนาะ สายสอยดาวนะคะ ยังออกตีสี่ตั้งแต่ออกตีสี่นี่มาตะตะลปัดเลยนะคะ ทุกคน เด่นแอดนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหก เก้าศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหก นะคะ ทุกคน สูตรใหม่สายรูดนะคะ ดาวปก เก้าเจ็ด ค่ะ เอาคืนนี้นะคะ เก้าเจ็ด นะคะ หวยแต่แอดหันมักหนึ่งนี่แหละค่ะ แอดชอบหนึ่งนะคะ รู้สึกชอบหนึ่ง ส่วนตัว ปีใหม่ไปไหนกันเนาะ ไม่ไปเที่ยวไหนกันเลยบ่ อู้ รถก็ ก็เริ่มโอเคแล้วนะคะ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ถนนเริ่มโล่งแล้วทุกคนนะคะ แต่ว่าต่างจังหวัดรถเยอะมาก กลับรถบ่ได้ค่ะ ยิ่งมีแต่รถสิบล้ออยู่ อู้ ดังงอกแอดเฮ้ย เอาแคปเอาหรอบ่ค่ะ ให้ เอฟ ซี แคปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเจอกันเลยเนาะ อยากลองไลฟ์สดอยู่นะคะ กลัวช่องปิว ปิวกันไปหลายช่องแล้วนะคะ ทุกคน แอดไม่รู้ว่าไปผิดกฎตรงไหนนะคะ คนดูเยอะก็ผิดกฎว่ะ <laughs> ไม่ได้โซเลยนะแอดนะคะ เอฟ ซี หาช่องไม่เจอบ่ค่ะ ว้าย ช่วยกันแชร์หน่อยเด้อค่ะ ทุกคนนะคะ จะได้เห็นเนาะ จะได้เห็นช่องเรานะคะ ไว้ เว้า เว้าร้ายค่ะ เอานี่แอดก็ลงวันหนึ่งสิบคลิป ยี่สิบคลิปนะคะ ก็หาดูเอานะคะ สากกระเบือยันเรือรบเนาะทุกคนนะคะ เอา สี่ห้าหกนะคะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะคะ อ้าว อันนี้ก็มาดูกันนะคะ ว่ามันจะมาของวันที่ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ นะคะ ลาวพัฒนาคืนนี้เนาะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ นะคะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ นะคะ สี่หกเก้าแปด นะคะ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ห้าหก สี่ห้าเก้า นะคะ สี่แปดหก สี่แปดเก้า เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าเก้า นะคะ เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเก้า นะคะ อันนี้ก็ เป็นเลขทูบนะคะ แอดก็แปลงนะคะ ก็เบิ้ลก็แปลงกันเอานะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ อะไรก็ว่ากันไปนะคะ นี่ลองแปลงนะคะ โอ้ทุกคน เจ็ดกับแปดมันแปลงได้เยอะนะคะ หนึ่งเจ็ดแปดก็ได้นี่นี่แปลงเป็นหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ ศูนย์เจ็ดแปด โอ้แปลงได้หลายค่ะ จากทุกคนแอดแปลงได้เยอะกว่านี้นะคะ ส่วนตัวนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดแปดนะคะ ถ้าไม่อยากนะนี่ก็ไปตรงๆเลยนะคะ ลองดูค่ะ เผื่อเจ้าที่เจ้าทางให้โชคนะคะ จักแล้วเผื่อฟุกค่ะ <laughs> เผื่อฟลุกนะคะ เลขธูปนะคะ ทุกคน จักสิฟลุกงวดใดล่ะ จะสิพา เอฟ ซี รวยเนาะ โอ้ย ข่อยมาติดตามเจ้า ข่อยข่อยคือนานรวยแท้แอดว่าซั่น โอ้ย เบิ่งแต่แอดมินแหน่ค่ะ <laughs> แอดมินยังเมาเลขอยู่ค่ะทุกคน โอ้ย เวียนหัวแล้วนะคะ ทุกคน เอานี่นะคะ ทุกคนวันที่สามสิบเนาะอ่ามาดูนะคะของวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ดาววีคืนนี้อ่าอาจารย์ให้ไปที่เก้าสิบนะคะเก้าสิบของอาจารย์ปัญญานะคะเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเน้นไปที่เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะลาวสตาร์ค่ะทุกคนนะคะลาวสตาร์นี่ให้ไปที่อ่าของวันที่สามสิบนะคะ เด่นห้าหกนะคะห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะคะ เน้นไปที่ห้าแปด ห้าเก้านะคะสามตัวบน สองห้าแปด สองห้าเก้า สามห้าแปด สามห้าเก้านะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เด้อใครอยากเอ่อเอ่อให้ค่าน้ำชาอาจารย์นะคะใครอยากเลี้ยงกาแฟอาจารย์เนาะนี่ก็ตามนี้นะคะ ทุกคนให้ดูแบบชุบชุบชุบปั๊บนะคะ ใครว่างๆก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ ก็ไม่ได้ว่างกันตลอดเนาะทุกคนนะคะ เดี๋ยวก็ยุ่งปีใหม่ทำกับคงกับข้าวงานของแต่ละคนนะคะ ไม่ไม่ไอ้นี่กันนะคะ แต่ถ้าใครว่างๆนะคะ ก็แวะมาได้เลยนะคะ เราลงแนวทางตลอดแอดไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ก็จะวุ่นๆนะคะ จะวุ่นๆอยู่แถวๆนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ หาวุ่นนั่นนี่แหละค่ะร่วมญาตินะคะ รวมญาตินะคะ ทุกคนเนาะก็ธรรมดาแหละค่ะ ธรรมดานะคะ ปีใหม่เทศกาลไม่ว่ากันเนาะแนวทางอาจจะล่าช้าบ้างนะคะโอ้ยเมาเหรอเว้ยเฮ้ยแอดแนวทางเจ้าคือซ่าแท้ว่าสันโอ้ยแอดเมาค่ะ นี่นี่นี่กำลังนี่คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ คลิปนี้แอดก็ไปเหมือนกันนะคะ ทุกคน ไปหากินเหล้ากินเบียร์เฮาโอ้ยปีใหม่เนาะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่วันนี้ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะจ๊ะลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังกันสวัสดีค่ะอ่ะให้ดูครบทุกอันแล้วเนาะให้ดูครบทุกอันแล้วนะคะ นี่นะคะ